ครับครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี นะครับยามมื้อแลงของมื้อวัน ที่ยี่สิบห้านะครับ ครับมื้อนี้ก็เป็น มื้อหวยลาวพัฒนาออกนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ วันที่ยี่สิบห้าเนาะก็คือวันศุกร์นะครับพี่น้อง ครับมื้อนี้เป็น ชุดฟันธงนะครับของแอดนะครับพี่น้อง เขียนวันที่สก่อนนะครับเนาะ ศุกร์ที่ยี่สิบห้า ผลงานรอบที่แล้วครับพี่น้องซี่ ครับก็เขาแตะเลขวิ่งนะครับชุดจับคู่ของแอดนะครับบ่เขานะครับ ครับเพราะว่าแอดในวิ่งแปดกับเก่าคือกันนะครับเนาะ ครับรอบนี้นะครับเนาะแอดจะวิ่งสองตัวคือเก่านะครับพี่น้อง ครับเลขวิ่งบ่มีเด้อพี่น้องซี่เพราะว่าแอดเฮ็ดออกมาแล้วได้แค่ เลขสามตัวเท่านั้นนะครับ ของแอดนะครับส่วนมากจะมาบนนะครับเนาะ ครับวิ่งศูนย์กับสองนะครับ ครับวิ่งศูนย์กับสองนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เรียกสงสัยเป็นตะมาเบิ่นนะครับพี่น้องสูตรของแอดนะครับ เอายังมือแรงเสียงนกกาเว้าเริ่มมา จับขั้นไม้กิ่งไม้ห้องแล้วนะครับพี่น้องที่หลายอยู่บ้านสวนของแอดนะครับนกกาเว้า ครับชุดจับคู่นะครับ ศูนย์สองนะครับ ศูนย์สองนะครับพี่น้องซี่ สองสองนะครับ ศูนย์สองแล้วก็สองสองนะครับพี่น้อง ครับเลข <coughs> สามตัวนะครับแอดแอดจะให้พี่น้องเฮาอยู่สองชุดนะครับ เลขเลขสามตัวนะครับ ก็คือ เอาจับชุดเลขสองตัวให้ครบก่อนนะครับ สองเก้านะครับ เลขสามตัวนะครับ เก้า สอง สองนะครับ เก้า ศูนย์ สองนะครับพี่น้อง <coughs> ครับลักลอยนะครับพี่น้องที่เอาแปดกันไว้น้ำเด้อนะครับแปดสองสองเก้า แปดศูนย์สองนะครับพี่น้องระวังให้ดีนะครับ เอาเขียนไว้เลยนะครับเนาะ แปด สองสองนะครับ แปด ศูนย์ สอง ครับแนวทางของแอดก็มีอยู่แค่นี้นะครับพี่น้องซี่ ครับเน้นๆนะครับเลขสามคู่ของแอดนะครับก็คือศูนย์สอง สองสองกับสองเก้านะครับ ศูนย์สอง สองสอง สองเก้านะครับ เอาพี่น้องครับแคปหน้าจอนะครับ เอาทวนอีกรอบนึงนะครับเนาะครับเลขวินของแอดนะครับบ่มีนะครับ ก็คือเอาเป็นวินสามตัวเลยพี่น้องซี่ครับ บริวินสี่ตัวนะครับ <coughs> ครับวิ่งศูนย์กับสองนะครับพี่น้องซี่ นะครับ มาด้วยกันก็คือศูนย์สองนะครับเน้นๆให้พี่น้องเฮาเลยนะครับเนาะก็คือศูนย์สอง เขียนเขียนไปเลยนะครับเม็ดเดียวตัวเน้นตัวจ้องแอดนะครับ ครับส่วนเลขสองคู่นะครับที่เหลือนะครับ สองสองนะครับถ้ามาเบิ้ลนะครับก็ สองเก้านะครับแอดคิดว่าเก้าน่าจะอยู่หลักร้อยนะครับพี่น้องที่พี่น้องเราสามารถเอาเก้าไปวิ่งนำก็ได้นะครับเนาะ สำหรับสายวิ่งสายหลุดนะครับเพราะว่าเลข บนล่างนะครับออกมาในชุดพร้อมกันทีเดียวนะครับบ่คือรัฐบาลไทยนะครับเนาะ ครับแนวทางก็มีอยู่แค่นี้นะครับเนาะเลขสามตัวเก้าสองสอง แปดสองสอง เก้าศูนย์สองแปดศูนย์สองนะครับพี่น้องซี่ เอาให้เฮงให้ปังกันสุขุสุขคนสำหรับคลิปนี้กะ เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ขอให้โชคขอให้มัน ขอให้เฮงขอให้ปังนะครับ